สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงวันอังคารที่หกพฤษภาคมคศสองพันยี่สิบห้า จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยมันสนั่นเมืองบวกพอหลักบุญนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์พร้อมกับเสี่ยวุฒิพอหลักบุญนะครับจัดมวยดีราคาถูกให้แฟนบอลมวยชมกันที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง ทู ฟอร์ ยู ในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่สองก็จะถ่ายทอดสดผ่านแอป พาย ที วี นะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่หนึ่งในรายการกันเลยนะครับ มาดูคู่ที่หนึ่งในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านโรเบิร์ตปานิวัฒน์มวยไทยหรือฉัตรชัยโยปานิวัฒน์มวยไทยนะครับก็เป็นนักชกจากจังหวัดระยองแต่ทว่ามาซ้อมในค่ายมวยปานิวัฒน์มวยไทยนะครับย่านตากสินสิบเอ็ดนะครับฝั่งธนโดยมีเสี่ยปุ้ยปานิวัฒน์มวยไทยนะครับให้การสนับสนุนและดูแลการฟิตซ้อมเป็นอย่างดีนะครับ ปีนี้อายุสิบห้าปีน้ำหนักไปปล่อยที่สี่สิบแปดกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้วสี่สิบไฟต์วันนี้เจอกับทางด้าน เจริญบุญเล็กพานทองยิมหรือบุญลานนามวยไทยนะครับนักชกจากจังหวัดพะเยาซ้อมในค่ายมวยบุญลานนามวยไทยที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยมี ทางด้านลองเบียร์ครับพานทองยิมนะครับให้การสนับสนุนและดูแลการฟิตซ้อมเป็นอย่างดีนะครับปีนี้อายุสิบห้าปีน้ำหนักไปปล่อยที่สี่สิบเก้ากิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้วสามสิบไฟนะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านโรเบิร์ตปานิวัฒน์มวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้ สี่สิบสี่ สี่สิบสามจุดแปด นะครับขาดไปจุดสองนะครับส่วนทางด้านเจริญบุญเล็กพานทองยิมชั่งน้ำหนักได้สี่สิบสี่กิโลกรัมเท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเจริญบุญเล็กพานทองยิมนะครับก็เป็นมวยบู๊ดุดันเตะขาต่อยหมัดครับอาวุธหนักอาวุธแรงลุ้นดับลุ้นนอกได้ครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านบุญเจริญบุญเล็กพานทองยิมนะครับ ส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปชนะน็อกโกมินกวยบางคอแหลมในยกที่สองเมื่อวันที่เจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านเจริญบุญเล็กพานทองยิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านโรเบิร์ตปานิวัฒน์มวยไทยนะครับสไตล์การชกของเขานะครับก็เป็นมวย ฝีมือครับเป็นมวยเข่าในอาวุธหลากหลายเคยชนะมาหนึ่งครั้งวันนี้เจอกันใหม่จะย้ำแค้นหรือจะให้สางแค้นก็ต้องติดตามนะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน โรเบิร์ตปานิวัฒน์มวยไทยนะครับ ฟอร์มหลังล่าสุดนะครับก็ไปชนะคะแนนเพชรพันไก่สอเพชรงามเมื่อวันที่สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบแปด ที่เวทีมวยรังสิตแบบพลิกล็อกนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านโรเบิร์ตปานิวัฒน์มวยไทยนะครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านโรเบิร์ตปานิวัฒน์มวยไทยนะครับชอบความแข็งแกร่งแข็งแรงชอบท่าทรหดดีวันนี้น่าจะย้ำแค้นไปอีกหนึ่งคำรบนะครับคู่ที่หนึ่งในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านโรเบิร์ตปานิวัฒน์มวยไทย จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านณรงค์ฤทธิ์เพชรหนองกี่หรือเอฟิสสตูดิโอนะครับ เป็นมวยมาแทนพยัคฆ์ขาวเจดีมวยไทยนะครับดีกีก็เป็นแชมป์สมาคมมวยไทยอำเภอหนองกี่นะครับเพชรหนองกี่ครับเพชรพิกัดรุ่น ห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมนะครับรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมในค่ายมวยค่ายมวยเพชรหนองกี่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ปีนี้อายุสิบเจ็ดปีน้ำหนักปล่อยๆที่หกสิบสองกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้วยี่สิบเจ็ดไฟต์นะครับวันนี้เจอกับทางด้าน น้องมาร์คปอคงทันทีนะครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมที่ค่ายมวยปอคงทันดีที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับปีนี้อายุสิบแปดปีน้ำหนักปล่อยๆที่หกสิบกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้วสี่สิบไฟต์นะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้าน ณรงค์ฤทธิ์เพชรหนองกี่นะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหก ขาดไปจุดสี่นะครับส่วนทางด้าน น้องมาร์คปอคงทันดีนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสี่ ลดไปจุดสี่นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านน้องมาร์คปอคงทันดีนะครับก็เป็นมวย ฝีมือครบเครื่องนะครับนอกได้ในมีแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านน้องมาร์คปอคงทันดีนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับไปแพ้น็อกกันทางด้านพยัคฆ์ขาวสบุญยลักษณ์ในยกที่สามเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของด้านน้องมาร์คปอคงทันดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านณรงค์ฤทธิ์เพชรหนองกี่กันบ้างนะครับสไตล์การชกเขานะครับก็เป็นมวย เข่านะครับขวางหน้าดันแทงยืนระยะมั่นคงครับครบเครื่องครับแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านณรงค์ฤทธิ์เพชรหนองกี่นะครับฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไป ชนะน็อก เพชรพงพันธ์เทคโนโลยีอุตสาหกรรมยโสธรนะครับในยกที่สองเมื่อวันที่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านณรงค์ฤทธิ์เพชรหนองกี่นะครับสำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านมวยสูงยาวเข่าดีขวางหน้าดันแทงเข่าแหลมแทงเจ็บผมออกไปที่ทางด้านณรงค์ฤทธิ์เพชรหนองกี่ จัดไปอย่าให้เสียนะครับให้ไปอีกห้าดาวไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่รองน้องคู่เอกในคู่ที่สามนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านรุ่งโรจน์ดาบรันสารคามหรือเบนซ์พระรามสองนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมที่ค่ายมวยเพชรเจริญวิทย์ที่จังหวัดมหาสารคามโดยมีมาลัยทองศักดิ์เทวันนะครับให้การสนับสนุนและดูแลการฟิตซ้อมเป็นอย่างดีปีนี้อายุ สิบเก้า ปีน้ำหนักไปปล่อยที่ หกสิบเอ็ด กิโลกรัมส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้ว สี่สิบ ไฟต์นะครับวันนี้เจอกับทางด้านพรสุเมเชียงใหม่ เจ อาร์ มวยไทยหรือบุญลนามวยไทยนะครับเป็นเด็กอมก๋อยนะครับซ้อมที่เชียงใหม่ เจ อาร์ มวยไทยปีนี้อายุ สิบเก้า ปีน้ำหนักไปปล่อยที่ หกสิบ กิโลกรัมส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้ว สี่สิบ ไฟต์นะครับวันนี้ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับทางด้านรุ่งโรจน์ดาบรันสารคามนะครับต่อน้ำหนักให้หนึ่งปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านรุ่งโรจน์ดาบรันสารคามชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์นะครับต่อให้หนึ่งปอนด์นะครับส่วนทางด้าน พรสุเมเชียงใหม่ เจ อาร์ มวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดห้า ขาดไปจุดห้าครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านพรสุเมเชียงใหม่ เจ อาร์ มวยไทยนะครับก็เป็นมวยบูนะครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดฟันศอกแรงกาแลกกาสวนยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านพรสุเมเชียงใหม่ เจ อาร์ มวยไทยนะครับฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปชนะคะแนนดาแบ้เกียรติฉัตรชัยนะครับเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่อ่างทองครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านพรสุเมเชียงใหม่ เจ อาร์ มวยไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านรุ่งโรจน์ดาบรันสารคามนะครับสไตล์การชกของเขานะครับก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเตะขาต่อยหมัดแรงปั้มรัดฟัดเหวี่ยงดียืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านรุ่งโรจน์ดาบรันสารคามนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็แพ้คะแนนให้กับทางด้านอสูรน้อย สิทธิ์จ่าสิงห์นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กองทัพอากาศดอนเมืองนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านรุ่งโรจน์ดาบรันสารคามนะครับสำหรับมวยคู่ที่สามในวันนี้นะครับผมยังชอบไปที่ทางด้านรุ่งโรจน์ดาบรันสารคามนะครับผมมองว่าการผ่านมวยดีกว่าความเป็นมวยดีกว่าต่อหนึ่งปอนด์ไม่น่าจะมีปัญหานะครับคู่ที่สามในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านรุ่งโรจน์ดาบรันสารคาม จัดไปอย่าให้เสียนะครับให้ไปอีกห้าดาวไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านอินทรีดำสิทธิพนมทองหรือกวยบางคอแหลมนะครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมในค่ายมวยสิทธิพนมทองที่จังหวัดสุรินทร์นะครับปีนี้อายุ สิบเก้า ปีน้ำหนักไปปล่อยที่ หกสิบสี่ กิโลกรัมส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้วร้อยกว่าไฟนะครับวันนี้เจอทางด้านฝรั่งขมปอคงทันดีนะครับหรือสิทธินายกฉัตรชัยหรือเกียรติบ้านเพชรนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมในค่ายมวยปอคงทันดีที่จังหวัดบุรีรัมย์ปีนี้อายุ ยี่สิบสี่ ปีน้ำหนักไปปล่อยที่ หกสิบสี่ กิโลกรัมส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้วร้อยกว่าไฟนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านอินทรีดำสิทธิพนมทองชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสอง ลดไปจุดสองนะครับส่วนทางด้านฝรั่งขมปอคงทันดีชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ลดไปจุดหนึ่งนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านฝรั่งขมปอคงทันดีนะครับก็เป็นมวยขวาเปิดเกมเข่าในขวางหน้าดันแทงแล้วก็ฝีมือครบเครื่องอาวุธหลากหลายวันนี้ได้ลอยได้ใหญ่ได้ยาวครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านฝรั่งขมปอคงทันดีนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับไปชนะคะแนนหนึ่งภูสิงห์วอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝรั่งขมปอคงทันดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านอินทรีดำสิทธิพนมทองกันบ้างนะครับสไตล์การชกของเขานะครับก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยเข่าเปิดเกมขวาคอล็อกตีเข่าในเหนียวแน่นไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านอินทรีดำสิทธิพนมทองนะครับฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปแพ้คะแนนให้กับทางด้านพลอยอภิชาติอภิชาติมวยไทยยิมนะครับเมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จังหวัดศรีสะเกษครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านอินทรีดำสิทธิพนมทองนะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่ในวันนี้ซึ่งเป็นคู่เอกนะครับผมชอบไปที่มวยเข่าครับผมออกไปที่ทางด้านอินทรีดำสิทธิพนมทอง จัดไปอย่าให้เสียนะครับให้อีกห้าดาวขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ